สวัสดีครับ Coach Honda นะครับวันนี้นะครับจะเป็นโปรแกรมหน้าอกนะครับท่าแรกที่จะเล่นนะครับจะเป็นท่านะครับ Smith Machine นะครับ โดยนะครับใช้น้ำหนักที่สามารถเล่นได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งนะครับท่านี้นะครับจะได้ในอกด้านบนนะครับฟอร์มการเล่นนะครับของน้องวิทย์นะครับจะค่อนข้างที่จะ speed นิดหนึ่งนะครับคือเขาถนัดในการเล่นแบบค่อนข้างที่จะเร็วนะครับเพื่อเป็นการปั๊มเลือดเข้าไปนะครับในส่วนของหน้าอกนะครับซึ่งเทคนิคนี้นะครับก็เป็นเทคนิคที่นะครับผมก็ลองดูนะครับก็ใช้ได้ นะครับ ท่าต่อไปนะครับ จะเป็นท่า incline นะครับท่าอกบนเช่นกัน นะครับแต่ว่าจะใช้อุปกรณ์ดัมเบลนะครับเพื่อที่จะบีบนะครับอกนะครับในส่วนของด้านในนะครับอกบนด้านในมากขึ้นนะครับจากที่ท่าเมื่อกี้นะครับจะได้ด้านนอกนะครับอกบนอันนี้จะได้อกในนะครับด้านบน นะครับท่านี้เช่นเดียวกันนะครับใช้น้ำหนักที่สามารถเล่นได้นะครับสิบห้าทีขึ้นไปนะครับเทคนิคนี้ก็จะเล่นปั๊มเหมือนกัน นะครับ ตอนนี้นะครับน้องวิทย์อยู่ในช่วงที่กำลังจะประกวดนะครับถ้าเล่นนะครับส่วนมากก็จะเน้นน้ำหนักที่ไม่หนักมากนะครับเราก็จะเล่นเป็นจำนวนครั้งที่เยอะนะครับเพื่อรีดไขมันนะครับในร่างกายนะครับอย่างเช่นนะครับตอนนี้ที่เล่นไปเนี่ยจะเป็น drop set นะครับโดยจากเซตแรกจะใช้น้ำหนักที่เยอะนะครับเซตสองจะใช้น้ำหนักปานกลางนะครับ high speed ในการเล่นนะครับจังหวะจะค่อนข้างเร็ว นะครับแล้วก็เซตต่อไปก็จะเป็นเซตที่เบาที่สุดนะครับจะ drop สามรอบนะครับ นะครับต่อไปก็เป็นรอบที่สาม นะครับโดยใช้น้ำหนักที่เบานะครับเน้นจำนวนครั้งเยอะนะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อหรือว่าริ้วลาหรือว่าริ้วนะครับกล้ามเนื้อนะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับจะส่งผลให้ได้คะแนนในช่วงประกวด นะครับ เซตสุดท้ายก็จะเล่นประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งนะครับเล่นจนหมดแรงนะครับจนกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับ นะครับจนหมดไปเลยนะครับยกไม่ขึ้น นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงไดเอทประกวดนะครับก็จะกินค่อนข้างน้อยนะครับแคลอรี่ต่ำจะเน้นเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายนะครับจากการสอบถามน้องวิทย์แล้วน้องวิทย์จะทาน นะครับไข่เป็นหลักนะครับโดยที่จะลดไก่ลงเพราะว่าไก่ทำให้ย่อยยากนะครับทำให้ ระบบการย่อยเนี่ยลำบากท้องจะหนานะครับเลยเปลี่ยนมาเป็นทานไข่แต่จะทานไข่เยอะพอสมควร นะครับ ท่านี้นะครับจะเน้นอกด้านในนะครับเป็นท่า นะครับได้อกด้านใน นะครับก็เทคนิคนะครับพยายามให้นึกถึงเวลาเรากอดใครสักคนนะครับแล้วก็เก่งจังหวะสุดท้ายนะครับถ้าเกิดสมมติว่าทำไปสักพักหนึ่งแล้วไม่ไหวหาเพื่อนช่วยนะครับบีบจังหวะสุดท้ายให้ได้นะครับจังหวะสุดท้ายนี่แหละครับจะเป็นจังหวะที่นะครับทำให้กล้ามเนื้ออกด้านในทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับ ต่อไปนะครับ drop set ลงนะครับเช่นเดียวกันจากที่เล่นเมื่อกี้นะครับก็จะ drop น้ำหนักลงนะครับเพื่อให้เล่นต่อได้ สิบถึงสิบห้า ครั้ง นะครับ สังเกตนะครับน้องวิทย์ก็ นะครับจะมี รอยสักเหมือนกับ Coach Honda เลยนะครับเป็นสายสักเหมือนกันครับมีคนชอบเล่นกล้ามแล้วก็ชอบมีศิลปะบนร่างกายเหมือนกัน นะครับซึ่งเป็นลายมังกรนะครับก็ดูเท่ดีครับ นะครับ drop สุดท้ายแล้วนะครับสังเกตนะครับจังหวะสุดท้ายนะครับจะบีบนะครับหน้าอกเข้าหากัน นะครับให้มากที่สุด นะครับทำไปนะครับให้จำนวนครั้งเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ นะครับดูจากการเล่นของวิทย์นะครับน้องวิทย์จะหอบนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า นะครับได้รับแคลอรี่ค่อนข้างต่ำนะครับทานแป้งน้อยจะมีอาการเหนื่อยอยู่ตลอดนะครับแล้วก็จะ burn อยู่ตลอดนะครับเพราะว่าเล่นนะครับในจังหวะที่เร็วพักน้อยนะครับพักน้อยจำนวนครั้งเยอะนะครับนะครับดูนะครับที่หน้าอกนะครับที่ค่อนข้างที่จะเต็ม นะครับหลังนะครับช่วงแท็บนะครับที่สูงนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่ body สวยใช้ได้อีกหนึ่งคนนะครับรอยสักนะครับลายมังกรนะครับ ก็ดูเท่ไม่เบาเลย ครับ นะครับต่อไปนะครับสำหรับท่าต่อไปนะครับจะเป็นท่าที่ได้อกด้านล่างนะครับเมื่อกี้เรามาแล้วนะครับอกบนอกด้านในนะครับต่อไปก็จะเป็นอกด้านล่างท่านี้นะครับคือท่า dips นะครับท่า dips นะครับโดยใช้หน้าอกนะครับข้อศอกนะครับจะกางออกจากกัน นะครับแล้วก็บีบนะครับดันตัวขึ้นนะครับ ไม่ต้องลงลึกมากนะครับ นะครับลงพอประมาณนะครับสำหรับคนมือใหม่ถ้าเกิดลงลึกมากเดี๋ยวจะบาดเจ็บที่หัวไหล่ได้นะครับถ้าหนักเกินไปหาเพื่อนช่วยจับที่ขานะครับก็จะช่วยนะครับเบาน้ำหนักได้ นะครับ อกด้านล่างไปแล้วนะครับเราจะมาเน้นอกนะครับด้านในนะครับด้านบนกันบ้างนะครับให้ดูหนาและดูเต็มนะครับช่วงด้านในแล้วก็ช่วงด้านบนท่านี้เรียกว่าท่า pull over นะครับ ท่านี้นอกจากจะได้นะครับในส่วนของอกแล้วนะครับก็จะได้ในส่วนของหลังด้วยแล้วก็ช่วงเซราตัสนะครับช่วงก้างปลาตรงใต้นะครับราวนมด้วยนะครับจังหวะที่ยืดออกไปนะครับจะได้ราวนม นะฮะจังหวะที่บีบเข้ามาจะได้หน้าอกด้านบนนะครับ นะฮะยืดออกไปได้หลังนะครับได้เซอร์ตัสนะครับอกด้านล่างบีบเข้ามาได้อกด้านบนนะครับดึงไปนะครับได้เซอร์ตัสอกด้านล่างดึงมาได้อกด้านบนท่านี้เป็นท่า two in one จริงๆนะครับได้ทั้งหลังได้ทั้งอกนะครับลองไปทำดูแต่พยายามโฟกัสให้ได้นะครับ สังเกตเห็นไหมครับเห็นไหมครับที่ผมชี้ไปนะครับอกด้านบนบนด้านในนะฮะเห็นไหมทำงานเป็นริ้วๆเลยครับมาจากหน้าอกเลยเห็นไหมครับเป็นริ้วเลยนะครับนะครับจากมือที่โค้ชชี้ไป นะครับ ทำให้อกด้านในนะครับชิดกันนะครับแล้วก็อกนูนนะครับดูเต็ม นะครับ สำหรับท่าต่อไปนะครับก็จะเน้นอกด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับ ท่าต่อไปจะเป็นท่านะครับ Cable Crossover นะครับจะเป็นท่าตบท้ายนะครับสำหรับโปรแกรมวันนี้ละนะครับ หาน้ำหนักที่เราสามารถควบคุมกล้ามเนื้อได้จริงๆนะครับไม่ต้องหนักมากนะครับประมาณเล่นให้ได้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า ครั้ง นะครับท่านี้จะเน้นอกด้านล่างเป็นหลักนะครับ นะครับกางออกไม่ต้องสูงมากนะครับสูงมากก็เดี๋ยวเจ็บหัวไหล่นะครับบาดเจ็บได้แต่ว่าเน้นจังหวะบีบ นะครับบีบกล้ามเนื้อเข้าหากันนะครับบีบพยายามค้างให้ได้ หนึ่งถึงสอง วินาทีนะครับ นะครับ ทำประมาณนะครับ สองถึงสาม เซตนะครับหรือว่าอาจจะเล่นเจ็ดเซตแบบในเทคนิคก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามไปแล้วครับสวัสดีครับ